สวัสดีค่ะ วันนี้ Fun Paper นะคะ จะพาน้องๆมาทำแว่นตากันค่ะ มาพับแว่นตากัน ทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะน้องๆ ใช้กระดาษ A สี่ นะคะ โอเค ตัวนี้เราจะพับแบบเส้นทะแยงมุมนะคะ ตามความยาวของกระดาษ A สี่ นะคะ เห็นไหมคะ เราก็พยายามจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะคะ ก็รีดให้เรียบ สำหรับตัวนี้เวลาพับเราพับประมาณสัก เซนครึ่งสองเซน ไม่ต้องใหญ่มากค่ะ หลังจากนี้เราก็จะ พับทบลงไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เราก็จะ ได้รูปทรงแว่นตามาแล้ว ต่อไปเราก็พับ ตรงปลายนะคะ ขึ้นมานิดนึง ตัวนี้เราจะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะคะ สำหรับตัวปลายของตัวแว่นจะพับขึ้นหรือว่าใช้กรรไกรตัดก็ได้ สำหรับตัวขาแว่นเราก็ พับ ขึ้นมา ก็จัดทรงให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการเจาะรูสำหรับตัวแว่นกันค่ะ เราก็ใช้ดินสอวาด ตามความกว้างของตัวแว่น เวลาเราวาดเสร็จเราก็จะทำการ เอ่อ เจาะ ตัวแว่นตาตัวนี้ ยังไงต้องระมัดระวังในการใช้มีดคัตเตอร์นิดนึง ผู้ปกครองอาจจะต้องใกล้ชิดเจาะให้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะใช้กรรไกรพยายามเจาะลงไป นี้เราก็เจาะสองข้าง เห็นไหมคะ เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะทำการทำขาแว่นค่ะ ขาแว่นตานะคะ เราจะใช้สีเดียวกันกับตัวแว่นตาหรือจะใช้คนละสีก็ได้นะคะ Fun Paper ใช้สีขาวค่ะ ตัวนี้จะเป็นครึ่ง A สี่ ค่ะ เราก็ใช้ตัวขาแว่นนะคะ มาวัดตรงกระดาษเพื่อที่จะได้รู้ขนาดนะคะ จากนั้นก็ทำสัญลักษณ์นิดนึง เราจะได้รู้ว่าเราจะพับตรงจุดไหน เราก็พับม้วนไปเลยค่ะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทาง Fun Paper นะคะ แล้วน้องๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆ เราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ Fun Paper ก็จะมีการพับกระดาษของเล่นต่างๆนะคะ มาให้น้องๆได้ชมกันค่ะ เวลาเราพับตรงหูแว่นเราพยายามพับให้เรียบค่ะ พอพับให้เรียบเสร็จเรียบร้อยเราจะใช้กาวติดนะคะ เพื่อที่ให้เขาอยู่ตัวนิดนึง หรือไม่ถ้าเกิดไม่มีกาวก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไม่ต้องติดก็ได้ เราทำแบบนี้สองข้างเลยนะคะ สวมลงไปเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เสร็จเรียบร้อยค่ะ เอาไว้ใส่เล่นๆกับเพื่อนๆได้สบายเลยค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ